แบบคำร้องคร.7 ข้อที่ 6 ถึง 8 เรื่องสาเหตุและการเรียกร้องสิทธิ์ เป็นใจความสำคัญสำหรับลูกจ้างที่มายื่นคำร้อง ซึ่งวิธีที่ท่านต้องเขียนมีดังนี้ 1. สาเหตุการยื่นคำร้อง เนื่องจากอะไร ยกตัวอย่างเช่น ท่านได้รับเงินค่าจ้างไม่เป็นไปตามที่ตกลงกับนายจ้าง นายจ้างทำร้ายร่างกาย และบังคับให้ทำงาน ถูกนายจ้างยึดเอกสาร บังคับให้ทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างเป็นต้น 2. ท่านต้องการให้นายจ้างจ่ายเงินให้แก่ท่านเป็นค่าอะไร เช่น จ่ายค่าจ้างที่ยังไม่ได้รับ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เป็นเงินกี่บาท ค่าทำงานล่วงเวลา ทำงานในวันหยุดที่ยังไม่ได้รับ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เป็นเงินกี่บาทเป็นต้น 3. ท่านต้องการให้นายจ้าง จ่ายเงินตามคำเรียกร้องให้ท่านที่ไหน ให้ท่านเขียนเครื่องหมายถูก ตรงหน้าช่องตัวเลือก สามารถระบุให้จ่ายที่สำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เพื่อความสะดวก และเพิ่มความมั่นใจต่อลูกจ้างและแรงงาน สุดท้ายให้ท่านเขียนชื่อของท่านเป็นผู้ยื่นคำร้อง จากนั้นให้ท่านรอเซ็นเอกสารบันทึกคำให้การของท่าน จากพนักงานตรวจแรงงาน เป็นอันเสร็จสิ้นการยื่นคำร้อง แล้วรอทางเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับในภายหลัง หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย โทร 053 750 515-6